สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมด้วยเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ วันนี้ไปดูแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมกันนะคะ ซึ่งก็มีกิจกรรมฮาโลวีนเข้าแล้วรวมถึงชุดใหม่ด้วยนะคะ ใครอยากเห็นชุดใหม่ก็ไปติดตามได้ในร้านค้าเพร์ลเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแพทอัปเดตและกิจกรรมกันนะคะ ไปเลยฟิวนะคะเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะสำหรับทุกอาชีพวันนี้ก็มีการเพิ่มเอ่อมีการปรับปรุงครูฝึกทักษะนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปฝึกทักษะได้อย่างอิสระมากขึ้นในสนามดวลโดยจากนี้เป็นต้นไปครูฝึกทักษะจะถูกจัดวางเป็นระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงของแต่ละเขตนะคะ เพื่อให้รับมือได้เหมาะสมในแต่ละตามสถานการณ์เนาะ ซึ่งจะลุกขึ้นอย่างรวดเร็วผ่านทางบังคับปุ่มเมื่อสลบหรือว่าโต้ตอบด้วยสถานะผิดปกติหลังจากลุกขึ้น ก็เลยหวังว่าจะช่วยให้ทุกคนแบบพัฒนาตัวเองฝีมืออะไรแบบนี้ได้นะคะ อ่ะ ก็มาดูกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับครูฝึกทักษะ ซึ่งครูฝึกทักษะอย่างที่บอกนะคะ จะมีทั้งหมดสามแบบแล้วนะ ตอนนี้ก็คือมีระดับต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงซึ่งมีการปรับปรุงให้ครูฝึกทักษะในสนามดวลเนี่ยสามารถเออแสดงผลโจมตีพิเศษได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เราดูได้ว่าเอ้ยที่เราตีอยู่เนี่ยมันเป็นโจมตีล่างโจมตีหลังหรือ critical หรืออะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งปกติมันไม่มี ก็ขออนุญาตมาดูกันนิดนึงนะคะ ว่าระดับต้นระดับกลางระดับสูงเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร อ่า เท่าที่ดูเบื้องต้นนะคะ ก็คือระดับต้นเนาะก็จะเป็นแบบเมื่อสลบนะคะ ก็คือจะลุกขึ้นมาช้ามากอารมณ์แบบอือหือระดับกลางนะคะ ก็คือจะลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่ออยู่ในสถานะผิดปกตินะคะ หรือว่าสลบนั่นเอง ส่วนระดับสูงเนี่ยลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็โต้กลับด้วยสถานะผิดปกติอีกด้วยนะคะ ก็คือจะแบบลุกขึ้นมาแล้วอาจจะแบบสตันเรากลับหรือทำเรากระเด็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องแบบฝึกหลบนะคะ อ่า ก็ทำอาจจะเป็นแบบตัวช่วยนิดนึงนะคะ ในการแบบฝึกคอมโบอะไรแบบนี้ โอเค แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขตัวละคร สาม ตัว เออเป็นการแก้บั๊กอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ แม่บ้านขออนุญาตอ่านแบบรวมๆนะคะ ก็คือมี Dark Knight นะคะ มี Dark Knight Guardian แล้วก็ชาย เริ่มที่ Dark Knight นะคะ มีการแก้ไขปัญหาที่ผลเพิ่มพลังป้องกันทั้งหมด หายไปโดยไม่มีการ refresh เมื่อคงสภาพทักษะ เอ่อ เงามืดในสถานะดาบเวเดียนนะคะ Guardian นะคะ แก้ไขปัญหาที่มีการทำงานขึ้นตั้งแต่การโจมตีครั้งที่หนึ่ง เมื่อเชื่อมต่อด้วยทักษะแข็งแกร่งฟาดฟันไร้ปราณี ขณะใช้ทักษะแข็งแกร่งทลายหินอย่างต่อเนื่อง ชายแก้ไขปัญหาที่ไม่มีการ refresh ผลซึ่งกันและกันเมื่อใช้ทักษะฝนฤดูร้อนตะโกนท้องฟ้าส่องแสงเจิดจรัสและตะวันเดือนดาวนะคะ ในหมู่ชายที่อยู่ในกองทัพหรือปาร์ตี้เดียวกัน แต่ผลของทักษะที่ชายมีระดับเสริมประสิทธิภาพของซอลที่สูงนั้นจะมีการปรับใช้เป็นผลระดับสูง ก็คือเหมือนมันไม่ refresh ของเขาหมายถึงยังมันทับกันหรือยังไงงงๆนิดหน่อยนะคะ มีการเพิ่ม quest รายสัปดาห์สำหรับการได้หัวใจคานเข้ามานะคะ ซึ่งคานเนี่ยเป็นบอสที่ต้องไปตีกันในกิลเนาะ ก็คือต้องรวมคนไปนะคะ แล้วก็ต้องมีจำนวนคนประมาณ ยี่สิบ คนขึ้นไปถึงจะตีได้เร็วนะคะ ไม่งั้นเวลาอาจจะไม่ทันนะ อ่ะ ก็เอ่อมันเป็นบอสกิลเนี่ยแหละ ถ้าแบบว่ามันสำหรับสายเรือด้วยนะคะ ใครที่ทำเรืออยู่หรืออะไรก็ลองคุยกับคนในกิลแล้วก็แบบนัดๆกันไปดูนะคะ ซึ่งมีการเอ่อเพิ่ม quest นะคะ รายสัปดาห์เข้ามาก็คือจะเป็นรวบรวมพลังเวทคาเรือนรางนะคะ ซึ่งจะเป็นเอ่อรางวัลสำเร็จ quest นะคะ มี สาม อันนะคะ จะสามารถใช้แทนพลังเวทของคานควบแน่นหนึ่งอัน แล้วก็สามารถมานำมาแปรรูปนะคะ เป็นหัวใจของคานแบบทำลายพิทักษ์หรือว่าชีวิตได้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดสามสายด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนเพิ่มวิธีเข้ามาละมั้ง เอ่มแต่สามารถทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะ เราก็ต้องเลือกระดับด้วยนะเนี่ยมันเขียนอยู่ว่าเลือกระดับศูนย์ถึงสามนะคะ อืม ก็คือเหมือนได้พลังเวทของคานแบบฟรีๆอะไรเนาะ แค่ทำ quest นะคะ อ่า ก็ประมาณนั้น ซึ่งมันมีระดับอย่างที่บอกมันมีระดับความยากง่ายนะคะ ก็คือระดับศูนย์ถึงสามก็เลือกกันดีๆให้ตรงกับ quest ที่รับด้วยนะคะ โอเค ซึ่งหิน เอ่อ จะบอกหัวใจของคานเนี่ยมีสามแบบนะคะ อย่างที่บอก ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เขามีการปรับเจ้าตัวทำลายกับพิทักษ์ด้วยนะคะ ให้มี เอ่อ เอ พี ดี พี ที่เยอะขึ้น แต่ก็จริงๆก็ยังไม่ถึงขั้นเบล แต่จริงๆถ้าใครจะเอาไปใช้ก่อนมันก็ไม่ได้แย่นะคะ ส่วนชีวิตสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นของสาย life skill ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่บ้านเห็นเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในเอ่อทำมาเป็นชีวิตนะคะ เพราะมันคุ้มกว่า เนี่ยมาดู status ได้เลยนะคะ เนี่ยว่าเออมันจะเป็นประมาณนี้ มันเหมือนเบลก้อนเล็กๆอะไรอันอันสีน้ำเงินนะนะคะ ก็แล้วแต่สายเนาะแล้วแต่จะเลือกนะคะ หรือจะทำสามอันก็ได้เหมือนกัน โอเค ซึ่งวิธีแปรรูปใหม่นะคะ เขาบอกว่าใช้พลังเวทของคานเรือนรางสามอันในการ เอ่อ ก็จริงๆต้องบอกว่าเลือกได้หนึ่งอันอยู่ดีอะเนาะ เพราะว่า quest หมายถึงว่า quest อะ quest ให้เราอะทำได้หนึ่งอันแน่นอน เพราะว่าถ้าเราไปรับทุกสัปดาห์นะคะ ได้สาม สามครั้งอะเนาะ ที่เหลือก็ต้องไปรอลุ้นเอาเองว่าจะ drop หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดจะทำมากกว่าหนึ่งชิ้นนั่นเองนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อไปเรื่องของเอ่อพาหนะนะคะ ก็คือลดเวลาในการเอ่อฟื้นฟู ก็คือจากห้านาทีเหลือแค่นาทีเดียว ก็คือพวกแครอทใบอะคาเซีย เอ่อ การซ่อมรถม้าอะไรแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือลดระยะเวลาเหลือแค่หนึ่งนาทีพอเนาะ ก็ ถ้าเป็นม้าลาช้างจะใช้แครอทใช่ไหมคะถ้าเป็นอูฐเนี่ยมันจะใช้กิ่งไม้หนามแห้งใบอาคาเซียอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปรับปรุงส่วนที่ไม่สามารถใช้งานไอเทมกดบางส่วนได้เช่นเปิดไอเทมประเภทกล่องเคลื่อนย้ายปลาที่ตกได้ผ่านทางช่องปลามหัศจรรย์ของชิมซองนะคะบลาบลาบลา ก็จะประมาณนี้แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นกิจกรรมนะคะก็คือแมกโนลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเสียค่าวาร์ปลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะคะ แล้วก็ monster นะคะมีสองที่แก้อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ โอเคอันนี้ขออนุญาตไม่ได้อ่านเนาะเพราะว่าแทบไม่มีอะไรเลย เอ่อต่อไปฮาฮานะปรับปรุงส่วนที่จำเป็นต่อการตั้งค่าระบบแนะนำอีกครั้งนะคะ ตั้งค่าการแนะนำอีกครั้งตึ๊ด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 โอเคก็คือมีการปรับปรุงระบบนิดหน่อยก็ไม่นิดอะก็ปรับปรุงแหละปรับปรุงส่วนที่จำเป็นต้องตั้งค่าการแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณนี้ มันไปเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่านะ เอ่อปรับเปลี่ยนเป้าหมายสำเร็จ quest รายสัปดาห์ของเฉลยโอฟินนะคะให้เป็นกำจัดผู้ทำลายแห่งมิวมาโอฟิน อืมแล้วปกติมันไม่ได้กำจัดบอสหรอ <laughs> สองก็หลังเปลี่ยนนะคะได้รับเป็นชิ้นส่วนโอเจโนสหนึ่งอันชิ้นส่วนเหล็กละลายยี่เอ้ยสี่สิบเก้าอันนะคะแล้วก็ผงละลายเอ้ยขอโทษขอโทษผงหินดำหนึ่งร้อยอันนะคะอันนี้เอ้ยขอโทษอันนี้เป็นไม่ใช่ของรางวัล quest โอฟินเมื่อกี้นะไม่เกี่ยวกันบางทีมันอยู่ใกล้ๆกันอันนี้เป็นปรับเปลี่ยนไอเทมผลิตที่จะต้องทำใน quest ปลุกพลังของเศษนะคะผู้ที่ฟื้นคืนอย่างสมบูรณ์ quest ปลุกพลังของเศษเนาะปรับของให้น้อยลงน่าจะทำง่ายขึ้นนะเพราะตอนแรกแม่บ้านดูแบบก่อนเปลี่ยนนี่โอ้โหใช้อะไรเยอะแยะเนาะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ แก้ปัญหาเอ่อแก้สงครามฐานและครอบครองด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนฐานบางส่วนเนื่องจากจะมีการดำเนินไม่ใช่ดำนงตุ้ยดำเนินการสงครามฐานชิงแชมป์เอเชียสองห้าหกหกนะคะก็เอ่อฐานตรงที่พื้นที่คาเบอเนินเขากวินนะคะวันดำเนินการเปลี่ยนจากวันศุกร์เป็นวันอาทิตย์แล้วก็รองรับจำนวนสมาชิกหนึ่งร้อยคนนะคะแล้วก็คามาซีเวียทุ่งย่านาบันนะคะเป็นวันอาทิตย์เหมือนกันจากสามสิบคนเป็นหนึ่งร้อยคนเลยนะคะ โอเค อ่าจะมีการปรับกลับมาเหมือนเดิมวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะหลังจากสงครามชิงแชมป์เอเชีย จบลงนะคะทุกคนก็มาลุ้นระทึกกันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ระทึกจริงๆ <laughs> ก็ทีมไทยสู้ๆนะคะ อ่ะต่อไปเอ่อมีการปรับเปลี่ยนการจัดวางบันไดสองชนิดตรงแท่นบูชากามอนนะคะก็คือฐานกามอนนั่นเองมีการทำบันไดเพิ่มเข้ามาให้นะคะจะได้วิ่งตรงไปหา เอ็น พี ซี ได้เลยนะคะทุกคน สรุปวันนี้เราปิดเซิร์ฟนานเพราะอันนี้เหรอ แต่เขาน่าจะแก้ไขเรื่องปัญหาเซิร์ฟเวอร์ด้วยเลยเนาะ เพราะวันก่อนมันล่มไปเนาะ โอเคก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อเพิ่มปุ่มแนะนำไปหา เอ็น พี ซี buff silver ใกล้ตัวนะคะ ลงในฟังก์ชันค้นหา เอ็น พี ซี ที่อยู่บนแว่นขยายมุมขวาบนนั่นเอง นี่นะคะ ก็มีการเพิ่มเข้ามาแล้ว ซึ่งแบบดีงามมากนะคะ ความเจริญที่กำลังเข้ามาเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ โอเค อ่ะสำหรับ patch วันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้ที่เหลือก็เป็นแก้ผงแก้ bug เรื่องคำแปลเรื่องชุดแฟร์อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้แล้วก็ไปดูกิจกรรมกันค่ะ วันนี้กิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะมันจะฮาโลวีนแล้วนะไปไปดูกันว่ามีอะไรให้เรากันบ้างกรรมฮาโลวีนอันน่าขนลุกมาเยือน Black Desert นะคะ ก็รับชุดไปจนถึง buff ไปเล่นที่สวนสนุกลึกลับกันเลย อ่า มันกลับมาอีกแล้วนะคะสวนสนุกลึกลับนะคะ อันนี้ก็มาได้ประมาณสองอันนี้น่าจะเป็นปีที่สองแล้วปะหรือเป็นปีที่สามนี่แหละ แต่ว่าหรรษากันพอสมควรแต่ก็แนะนำให้ไปทำนะคะ ไปทำโครงทำ quest อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะได้เราจะได้รับของรางวัลกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้เรากันบ้างนะคะ ก็จะมี quest กิจกรรมให้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนเลย สามารถทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะแบบให้ไปตามหาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง quest น่าจะเหมือนเดิมนะ แต่เดี๋ยวแม่บ้านเข้าไปส่องดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีการเอออย่าลืมรับเครื่องประเออ quest เครื่องประดับไหล่แม่มดนะคะ สามารถได้เอ่อพวกเครื่องประดับนะคะไหล่อิสระ อันนี้ก็น่าจะเป็นของแต่งบ้านหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ แต่ว่าจะได้รับหลังจากการไปตีแม่มดดำอิซาเบลล่านะคะ เป็นบอร์ดที่เพิ่มเข้ามาในกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเอง แล้วก็มี quest รายสัปดาห์ที่สามารถทำได้ทุกสัปดาห์เลยนะคะ ก็จะไปคุยกับลูบินน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ น่าจะอยู่ที่เอ่อจุด quest นะ ไอจุดเกือบ map ตรงนี้เดี๋ยวแบบเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมีคุกกี้ TikTok ฮาโลวีนคำแนะนำของบ้านเฟลสแต็กนะคะสี่สิบ ห้าสิบห่อผ้าสยองขวัญนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็คือเป็นแบบ drop item เป็นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ อ่า แล้วก็มาดูกันว่ารับ buff จากสวนสนุกลึกลับในทุกๆวันนะคะ ก็มี buff สิบชั่วโมงกันไปเลยทุกคนก็ดูกันเลยว่าเราจะไปสายไหนนะคะ อ่ะ จะมี quest รายวันเข้ามาก็ถ้าใครต้องการจะเป็นแบบไปฟาร์มมงฟาร์มมอนนะคะ buff สิบชั่วโมงก็ให้คุยเอ่อให้เลือกสิ่งที่แฝงพลังแม่มดนะคะ ก็คือจำไว้ว่าแม่มดก็คือฟาร์มมอนเนาะ เพราะว่าจะได้รับพลังโจมตี monster บวกห้าลดความเสียหายจาก monster บวกห้าอัตรากระโดด item บวก สิบเปอร์เซ็นต์ค่าประสบการณ์ต่อสู้บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ประสบการณ์ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์อัตราการได้รับความรู้ สิบเปอร์เซ็นต์และระดับสูง ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อไปสาย life skill นะคะ สาย life skill จะให้เลือกเป็นฟักทองเนาะจำง่ายๆอย่างนี้ฟักทอง life skill นะคะ เพราะว่าจะเป็นเกี่ยวกับค่าประสบการณ์ชีวิตบวก สามสิบ อัตราเก็บรวบรวมบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้พูดรวมๆแล้วก็สายตกปลาด้วยเพราะมีการลดเวลาตกปลาอัตโนมัติ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับสายทำอาหารแปรธาตุก็ดีนะ เพราะว่าลดเวลาในการแปรธาตุทำอาหารหนึ่งวินาทีด้วยค่ะ ทีนี้มีอันนึงจะเป็นรถม้าพลังแห่งรถม้านะคะ ก็คือสายม้านั่นเอง สายม้ากับสายเรือนะคะ ถ้าใครจะมาวิ่งม้าแบบบ้านหรืออะไรเงี้ยให้เลือกม้ารถม้านะคะ ก็คือมันจะเป็นม้าวิญญาณกรุบกรับ ซึ่งมันจะบวกค่าประสบการณ์ฝึกสัตว์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดินเรือยี่ขอโทษ ฝึกสัตว์กับเดินเรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พาหนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าประสบการณ์ทักษะพาหนะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการจับม้าบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ซึ่งบัฟเนี่ยสามารถรับได้วันละหนึ่งครั้ง อืม สามารถรับทับกันได้นะคะ แต่บัฟอื่นจะหายไปนะคะ ก็คือเลือกได้อันใดอันหนึ่งต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะทุกคน ทวนอีกทีนึงจำง่ายๆ แม่มดไปฟาร์ม ฟักทอง life skill ตกปลา แล้วก็รถม้าก็คือสายม้ากับสายเรือนะคะ โอเค แล้วก็มีบันทึกฮาโลวีนด้วยนะคะ ซึ่งทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง อย่างแม่บ้านเคยทำไปแล้ว ก็จะไม่ได้อีกเนาะ แต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่แนะนำให้ไปทำนะคะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายเลยนะ ไปทำซะ เพราะว่าได้ของรางวัลด้วยนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นของเครื่องประดับระดับสูงอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูรายละเอียดในห่อผ้านะคะ ห่อผ้าเนี่ยมีเอ่อของรางวัลนะคะ ได้รับแบบสุ่มเนาะก็จะมีชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมแล้วก็แข็งแกร่งนะคะ สะเก็ดแห่งความทรงจำความทรงจำของช่างเฟสแต็กสี่สิบ ไปขยายกระเป๋าสองช่องนะคะ หนังสือรับโอมูลแบบสามวันกับพองคาปซิลสามวัน มีเมดนะคะ สุ่มเป็นตัวพ่อบ้านนะคะ แฮริส แล้วก็มีตัวน้องมานีมอดมอมีมอดเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็สุ่มไปก็โอเคอยู่ก็ขอให้สุ่มได้เอ่อเมดกันเยอะๆนะคะ หรือว่าอยากได้อะไรก็ขอให้ได้สิ่งที่ต้องการนะจ๊ะ จากการบังอาจมารบกวนวันฮาโลวีนของพวกเรานะคะ อภัยให้ไม่ได้ ก็คือจะมีบอสนะคะ ชื่อเจ้าจิตใจเด็กน้อย number เอ่อสิบสองนะคะ ก็เราจะต้องแบบใช้ใบแปลงร่างนะคะ เพื่อไปตีบอสตัวนี้ด้วย ซึ่งมันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ชื่ออิซาเบล่า ซึ่งแบบเอ่อบอสช่วงนี้ก็จะเยอะแยะวุ่นวายหน่อยแนะนำให้เอาตัวไปทิ้งไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนาะ โดยที่เอ่อเจ้าตัวเด็กน้อย number สิบสอง กับอิซาเบล่านะคะ เกิดตอนไหนเดี๋ยวขอพามาดูนิดนึง เอ่อเจ้าจิตใจเด็กน้อยนะคะ จะเกิดตอนวันที่ ต้องบอกว่าเกิดตอน สิบเอ็ดโมงของวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นะคะ วันอังคารพฤหัสเสาร์เนี่ย เจ้าตัวจิตใจเด็กน้อยจะเกิดตอน สิบเอ็ดโมงและ สี่โมงครึ่งนะคะ ส่วนอิซาเบล่าเนี่ยจะเกิดตอนบ่ายสองครึ่งกับสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ยกเว้นวันเสาร์เนาะ ไม่งงใช่ไหม เพราะว่าเขาเขียนไว้ให้แบบเนี้ยหวังว่าจะไม่งงนะ แล้วก็วันอื่นนะคะ จันทร์พุธศุกร์และอาทิตย์นะคะ อิซาเบล่าจะเกิดตอน สิบเอ็ดโมงและ สี่โมงครึ่ง ส่วนเจ้าจิตใจเด็กน้อยจะเกิดตอนบ่ายสองครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือบ่ายสองครึ่งกับสี่ทุ่มครึ่งของวันจันทร์พุธศุกร์และอาทิตย์นะคะ จะประมาณนี้เนาะ วิธีตีบอสเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ แต่ว่าเจ้าจิตใจเด็กน้อยเนี่ยมันต้องแปลงร่างใช่ไหม พอแปลงร่างแล้วมันจะมีแบบอีเวนต์เบาๆให้เราด้วยนะคะ ก็คือแบบจะมีงานเป่ายิงฉุบกับบอสอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปดูนะคะ อีเวนต์แบบน่ารักน่ารัก ของรางวัลก็จะเป็นแบบสะเก็ดความทรงจำหินดง หินจี่ หินดำอะไรแบบนี้เนาะ กิจกรรมรางวัลพิเศษรายวันและบัตรผ่านพิเศษรายวันนะคะ รอบนี้มีบัตรผ่านพิเศษของฮาโลวีนมาด้วยนะคะ ซึ่งจำหน่ายถึงวันที่ ต้องบอกว่าสามารถมีเวลาคิดแล้วก็ตัดสินใจถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แต่ว่าบัตรตัวนี้จะอยู่ไปยาวๆจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อและเอาแถวล่างด้วยก็ต้องตัดสินใจก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ย้ำอีกทีนึง ซึ่งไคออนเนี่ยได้อยู่แล้วนะคะ ในแถวหน้านะคะ หรือว่าแถวบนนั่นเอง แต่ถ้าถามแม่บ้านนะ เอาตรงๆรอบนี้แอบไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามีส่วนลดเนี่ย มีส่วนลดให้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ย ก็น่าสอยอยู่สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรืออยากได้ของในนี้ก็ตาม ถ้าอยากได้ก็ซื้อนะ แต่ว่าถ้าถามแม่บ้านให้แม่บ้านแบบว่าวิเคราะห์ให้ตรงนี้ว่าคุ้มไหม ส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่ ปัญหามันอยู่ที่ ตัวนี้เหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ เจ้าสภาหลงทางเนี่ย ซึ่งถ้าใครอยากได้อะก็ต้อง ก็ต้องอาจจะต้องยอมเปย์เพราะว่ามันไม่มีขายข้างนอกนะตอนนี้นะ แต่อนาคตจะเอามาขายหรือเปล่าแม่บ้านก็บอกไม่ได้นะคะ บางทีมันก็เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาบอกไม่ได้เหมือนกันจริงๆ ซึ่ง แต่อนาคตอาจจะมาขายแหละแต่ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อนะคะ เพราะว่าจริงๆถามว่ามันคุ้มไหมจริงๆมันคุ้มนะ แต่ว่ามันได้ชุดแฟร์แค่กล่องเดียวแล้วมันเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมด้วย ซึ่งมันเป็นแบบ กล่องอเวกอะอะไรประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งเออแล้วก็มีน้อง maid ในหนึ่งตัว จริงๆชุดกับน้อง maid ก็เกินมูลค่าบัตรแล้วแหละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแม่บ้านแค่รู้สึกว่า มันยังมีสิ่งอื่นที่คุ้มกว่านี้อะเนาะแต่อย่างที่บอกคือแต่ถ้าใครอยากจะได้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะสัตว์เลี้ยงนะ เนี่ย <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนทุกคน ก็นะคะอย่างได้เจ้าสภาหลงทางก็อาจจะต้องเปย์นิดนึงนะคะ แต่ถ้าถามว่าแล้วอนาคตจะเอามาขายแยกไหมอ่ะ อันนี้ก็คิดว่าอาจจะมานะ เพราะว่าตัวอื่นที่เคยอยู่ในบัตรผ่านซีซั่นก็พอผ่านไปสักระยะหนึ่งก็มาขายแยกให้เหมือนกันนะคะ อืม อืม แล้วก็มีต้นกำเนิดแห่งความมืดนะคะ อันนี้เอาไว้เพิ่ม fail stack อันนี้ถ้าใครอยากได้ก็อาจจะต้องเปย์นิดนึงเนาะ ก็อันนี้ก็ต้องดูกันไปนะคะ ว่ามันจะคุ้มเราหรือเปล่า แล้วก็กล่องพิเศษรายวันนะคะ แบบที่สองเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูนะนิดนึง ข้างในเนี่ยจะมีให้ เอ่อ ให้เลือกนะคะ ว่าจะเอาใบขยายช่องกระเป๋า หรือว่า เอ๊ะ ไม่ได้ให้เลือกดิ ได้รับใบขยายกระเป๋า สิบหก ช่องนะคะ แล้วก็ได้รับ สองพัน ไมล์คัมภีร์ต่อสู้หินคาถาตกหนาอาคม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคอยู่ ก็แหละอย่างที่บอกก็คือ แล้วแต่จะตัดสินใจเลยนะ อันเนี้ยคือค่อนข้างจะพูดยากสำหรับแม่บ้านนะ รอบนี้มัน อืม นะ แต่ว่าก็ให้ดูที่ตัวเจ้าตัวสภาหลงทางก็เป็นหลักก็ละกัน เพราะอย่างอื่นมันก็ยัง มันก็ยังแบบ อืม ไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย คุ้มค่าอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าสำหรับบัตรพิเศษรอบนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อดีกิจกรรมรางวัลเชื่อมต่อพิเศษต้อนรับฮาโลวีนมาแล้ว ก็เพียงเชื่อมต่อเกมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง เจ็ด พฤศจิกายนเราก็จะได้รับของ เย้ ซึ่งของข้างในนะคะ ก็จะมี เอ่อ สามพัน ไม้ห่อความทรงจำ มีโอ้มีกล่องโชติช่วงของชาคาทู กล่องฟักทองขี้เล่น กล่องเครื่องจักรของมานีด้วยนะคะ อ่า ก็โอเค เรามาดูกันสิ นี่มีกล่องเชื้อเพลิงของมานีด้วยนะคะ ก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะเอาอันไหนเนาะ ถ้าถามแม่บ้านนะ ส่วนตัวแนะนำให้เลือกเชื้อเพลิงกลั่นบริสุทธิ์ของมานีนะคะสำหรับกล่องนี้ เพราะอันนี้มูลค่าประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เลย แต่อันนี้มันหาง่าย มันเอาในเกมซื้อได้นะคะ เชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานีไม่ค่อยแนะนำเนาะ ให้เลือกอันที่เป็นของเพลิงดีกว่า ก็คือเชื้อเพลิงกลั่นบริสุทธิ์ของมานี เราอาจจะยังไม่ใช้ตอนนี้ แต่อนาคตเราอาจจะใช้ก็ได้ ก็เลือกเก็บไว้นะคะ อ่า แล้วก็กล่องเครื่องจักรของมานีนะคะ ก็เป็นการสุ่มนะคะ ว่าเราจะได้อะไร มีหินคอน หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็มีผลพลอยได้จากการทดลองหมายถึงเราเอามูล สิบห้า วัน และพรคามาซิล แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเจ้าติ๊กต็อก แล้วก็มีกล่องชุดมานิสด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะทุกคน ก็แจกกล่องสุ่มให้หนึ่งกล่องแหละ แล้วก็กล่องฟักทองขี้เล่นนะคะ มีหินคอน สามร้อย อัน แล้วก็มีกล่องชดจ้วงของจักรทูนะคะ ไปเปิดรุ้นกันสุ่มๆนะคะทุกคน กิจกรรมฮาโลวีนร้านค้าใหม่เปิดแล้วนะคะ วันนี้นะคะใน เอฟ สาม นะคะ ร้านค้าโพจะมีใหม่ มีสินค้าใหม่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือมีเฟลสแต็กหกสิบ ใช้ หนึ่งพัน ไมล์แลก แลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้งด้วยนะ แล้วก็มีกล่องคอสเพย์วันฮาโลวีน ห้าร้อย ไมล์นะคะ แล้วก็มีน้ำตาอมตะเสื่อมโทรม ห้าร้อย ไมล์เพิ่มอัตรา เอ้ย คัมภีร์เพิ่มอัตราการดอยเทพ ห้าร้อย ไมล์สองอันนะคะ สามารถแลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง เอ้ย ต้องบอกว่าอันเนี้ยแลกได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ต่อตระกูล แล้วก็ คุกกี้กอสปี้ฮาโลวีนนะคะ เป็นเพิ่มอัตรา drop item ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าร้อยไมล์สามารถซื้อได้ตะกุละสองครั้งตลอดระยะเวลานั่นเอง แล้วก็นี่นะคะ สามารถตรวจสอบกล่องคอสเพย์ฮาโลวีนได้ก็จะเป็นประดับหัวนั่นเองนะคะ กิจกรรมเชื่อมต่อเดือนตุลาคมคืออะไร เอ้ยต้องบอกรางวัลเชื่อมต่อ <laughs> อ่านเริ่มข้ามๆแล้วเนี่ย เพิ่งกินข้าวเสร็จหนังตาหย่อนนิดๆไม่ได้ เดี๋ยวทำคลิปก่อน โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเชื่อมต่อในเดือนเอ่อตุลาคมนั่นเองเนาะ ก็มาดูกันซิว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่ไหม ก็หลักๆก็จะเป็นของอเวกมาหินจงหินจีดามเหรียญชาคาตูโชติช่วงนะคะ นู่นนี่นั่น แล้วก็แอบเห็นอะไรนิดนึงก็คือกล่องเลือกกล่องตัวเลือกของนักผจญภัยนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเฟลสแต็ก สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แล้วก็มีห่อสเกนความทรงจำกล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดหรือว่าจะเอาพรทองคำของอากรีสนะคะ อันนี้ก็ไปเลือกกันได้เลยนะคะ รู้สึกจะแจกช่วงวันท้ายๆนู่น กิจกรรมครบรอบหนึ่งปีแมกนูนะคะ ก็เลยลดราคาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ซึ่งแม่บ้านพูดไปหน่อยๆแล้วเมื่อกี้อะเนาะ ถ้างั้นก็อันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วข้ามกันไปได้เลย ส่วนใครยังไม่เคยทำแมกนูตอย่าลืมไปทำนะคะ จงไปทำซะ โอเคค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อ บ๊ายบาย